สาม
สวัสดีทุกคน
เนี่ยเอาเขาไป
สวัสดีทุกทุกคนเด้อมื้อนี้เริ่มต้นเดือนใหม่เป็นเดือนมิถุนาหรือว่าเดือนหกนั่นเองเย้ เราเดินทางเฮ็ด YouTube มาได้อ่าวันที่สิบนี่พอดีครบสองเดือนแล้ว แต่เราก็บ่เคยท้อจักมื้อเรามีแต่แบบรอคอยว่าเออมื้อใดเราสิมีโอกาสจะได้ไปถ่ายคลิปถ่ายคลิปแบบนี้นะเออ แล้วมื้อนี้ก็จะเป็นมื้อโอกาสดีอีกมื้อหนึงแต่ว่ามื้อนี้สลาจะบ่ได้พาไปเลาะไปเที่ยวไปอีหยังทั้งสิ้นเด้อแต่ว่าสลาจะพาไปปลูกผัก เดี๋ยวเราจะไปปลูกผักในนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามตอนเราไปกันเลยไปเราไปเดินทางไปปลูกผักน้ำกันเลยบ๊ายบาย บรรยากาศดีขนาดมื้อนี้ <laughs> พอมื้อแล้วจะออกมาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังกันประมาณเนี้ยท้องฟ้าจะรู้สึกแบบว่ามืดครึ้มแล้วก็ฝนก็กำลังจะมา แต่บ่ฮู้ว่าฝนจะมาบ่หรือบ่มาแต่ว่าตอนนี้นะลมแห้งแห้ง ไปกันเลย เดี๋ยวเราเดินทางไปอ่าเฮ็ดสวนกันเลย แต่ว่าเป็นสวนนี้เป็นสวนของอันอีเมกับอีพอแต่ว่าเราจะไปช่วยเพิ่นมื้อนี้เราก็เลย จะไปออกไปสวน อันนี้เราเดินทางมากับหลานเราพ่อพ่อสบายดีเด้
<laughs>
ไปเดี๋ยวเราไปพบกันที่สวนตอนฮอดสวนกันเลยเนาะ
มาแล้ว
ตอนนี้เรามาฮอดนาแล้ว เราขอรถเด้อ ย่านย่านรถเสีย <laughs> ก็เลยว่าเออ เราบอกว่าเราขอรถเด้อว่าซั่น ตอนนี้ยังบ่เป็นรูปเป็นห้างหยังเทื่อ อันนี้จะเป็นอ่าไร่นา ดินจะมีแต่แล้วไปจั่งซี้แล้วก็แล้วไปจั่งซั้น อันนี้เฮ็ดคลองเฮ็ดคลองไว้เทื่อว่ามี ฝนตกมาให้น้ำมันตกมาใส่นี่ แล้วเราก็จะได้เอาน้ำอยู่นี่มาหด มาหดสวนว่าซั่นเด โอ้งัว อันน่ะอยู่เพิ่นคืองัวเราเด้หั้น ให้น้ำมาหดใส่สวนคลองนี่จะบ่เลิกคลองนี่ประมาณ ฮะ อันใดก็ เข้าไปเฮ็ดหยัง เข้าไปเฮ็ดหยัง <laughs> แหน่ โอ้โหเหือน ปออันนี้มันของไผนะ หึ
ขนาดลมแห้งๆตอนนั้นมันยังบ่เด้ง
ลมลมลมแห่ลมว่า โอ้ยอันนี้คือตัวนะอีเมปลูกไว้กับอีพอตั้งแต่มื้อเช้านี้เรารู้สึกว่างัวเฮาบ่ได้แอมอันนี้แล้วงัวมันมานั่น เปาะย่าน
ลมพัด
ลมพัดอันนี้ โอ้ยลมพัดซื่อๆมันบ่เป็นหยังดอก อันนี้จับอันนี้เฮ็ดได้ที่แรกอันย่านอีหยังมาเฮ็ดสวนเนี่ยพุ่นน่ะเบิ่งตู้สุยแล้วเก็บออกมาเก็บอันนี้ออกก่อนไว้ อันนี้งัวมันนั่นงัวมันมาเหยียบตอนเช้าหั่นเอ่ออีแม่กับอีพ่อมาหั่นบ่ได้ล้อมอันนี้ แล้วงัวก็เลยเข้ามาเหยียบ แล้วหลังจากนี้เพิ่นก็เลยมาล้อม แล้วมันก็เลยบ่ได้เหยียบละสิมาสิมาฮื้อตัวนี้แล้วปลูกใหม่เอาออกไว้นี่แม่
บ่ได้แล้ว
อ้าว
ตามปลูกคืนนะแปลงแล้วเด้
เออ <coughs> เมื่อไหร่สิไปรอเก็บกับปูวะฮะบ่เฝ้าไป อันนี้อ่ะนะอีพอเพิ่นเสียนทดสอบว่าระหว่างปลูกเอ่ออันนี้เขาปลูกเป็นผักบัวเด้อปลูกเป็นปลูกเป็นผักบัวระหว่างปลูกอ่าใส่เฟืองแล้วก็ปลูกใส่แกบเนี่ยอันนี้มันสิเห็นผลดีก่อนกันว่าซั่นละอีพอก็ลองลองลองปลูกเบิ่งรู้สึกว่าเหมือนจะบ่ได้คอยมาเฮ็ดดอกมาถ่ายซื่อๆ <laughs> เพราะว่าเพราะว่าออกมานี่อีแม่นี่เกือบเฮ็ดจะแล้วเป็นครึ่งแล้วตอนนี้อีแม่ก็ยังเฮ็ดตัวอยู่ไม่หยังมันจะบ่เป็นดอกเนาะจะไปเอามันออกเลยวนอยากมานำเนี่ยได้มีแต่หอยงัวมาเหยียบ
มาปลูกตัวไม้พี่
ได้มาเหยียบ
อืมงัวกล้ามาเหยียบของต้าได้จังได้ต้าบักหลาลูกไผ่บักหลาเป็นลูกไผ่ฮะ
เช็ค
ฮะบักหลาเป็นลูกไผ่ฮะแม่บักหลาซื้อหยัง
ดีเด
เอาดีไปซอกกระปูพุ่นเด้พูนดีไปซอกกระปูอยู่พุ่นไปแล้วไม่แลนไปเลย
น้ำฮ้อน
อืม
เด็กมือ
นี่มันอยากเห็นแล้วไปละ โอ้ยกระเทย
มันเป็นกระเทยละ
พาไปหาผู้สาวละให้
อ้ายสิว่า
อยากขึ้นเว้ยอยากขึ้น
ฮะ
อยากขึ้น
เหยียบขึ้นเลยแหละเหยียบเลย
เออดินนี่งามเนาะ
เหยียบเลย
มันคือดินอันนั้นเลยนะ
มันคือดินทั้งทานอยู่นะ
มันจะคือดินทางทางเลย
อยากขึ้น อีก
ก็เพิ่งจกเอาดินอยู่ท่ามา
ไปดิจ้าน่ะ
ฮะ
ดิมาใจ
คักบ่โอ้
โอ้เย็นเด้
ไม่เห็นเย่
สวนต้ามีแบบนี้บ
แบบนี้บ่เห็นน่ะ
บ่
แบบนี้บ่เห็น <laughs> แบบนี้บ่เห็นบ่เคยมีหวะฮะ
บัวตัวนี้น่ะนี่มาใส่
อ้าวเป็นจังไดมาเฮ็ดเวียกมื้อแรกนี่มาทำงานเกาหลี
<laughs> อีหยังมาเฮ็ดเวียกมือแรก
เอาทำงานเกาหลีนะ
อ๋อมาเฮ็ดงานเกาหลีมือแรกก็รู้สึกว่าคิดฮอดบ้านหลายหลาย
หืม
บางมื้อคิดฮอดบ้านก็จนนั่งไห้
รู้สึกคุ้นๆคืออยู่ในอันหนังตลกตัวใดตัวหนึ่ง
<laughs> เออเนาะเออคือเลยคือหนังตลกตัวใดตัวหนึ่งนี่ล่ะ
เป็นอยู่วะนี่
ฮะ
บ่มั่วบ่นี่คือว่าที่กันหลายแท้
ตามเอาหัวผักบัวไปตู้ซุยแน่อันนี้เป็นหัวผักบัวเด้อเด้หัวผักบัวเขาจะปลูก
อันนี้ตัวเด้อ
เนี่ยอันนี้บัวเด้อว่าซั่น
ตัวเด้อ
อืมฮอดเขตนี้ปะ
เลาะๆนี่เด้ทางนี้ยังเหลือ
ยังเหลือบุงน้อยนั่น
เลาะๆไป อืมเอาแกบมาโหย
ผักบัวเป็นประมาณนี้
อันบ่เอาแกบมาโหยก็เอาเฟืองมาโหยแล้วก็
อันนี้ลองทดลองตัวเอาเฟืองมาโหยปลูกผักบัวในโฮงเฮือนครั้งแรก
นี่
แล้วเราก็จะเอานี่ปกอันนี้คือการทดลองซื่อๆบ่เคยบ่เฮาเป็นอ่าบ่เคยปลูกผักบัวจักเทื่อลองเบิ่งว่ามันจะเป็นจั่งใดเดี๋ยวไปเอาเฟืองก่อน
ไปเอาเครื่องใช้
เฟืองนะได้เฟืองมาแล้วใส่ให้มันทั่ว
มัน
เทื่อได้เทื่อมันออกดอกออกผลเทื่อว่ามันได้เก็บขายนำเพิ่น
มาถ่าเบิ่งมือที่มันใหญ่แล้วบัดนี้
เออ แล้วก็มาติดตามมื้อที่มันใหญ่พร้อมเด้อเด้อน่ะนี่สวนน่ะ อ่าเฮ็ดนานยาวไปจนจำพู้นน่ะ
ปานอยู่เกาหลีเนาะ
อืม แต่ว่าตัวนี้นี่ก็ก็จะเฮ็ดอีก แต่ว่ายังบ่ได้เฮ็ดเทื่อยังบ่ได้สระเทื่อบ่บ่แม่นข้อยเด้บ่แม่นข้อยเด้ที่สระพ่อกับแม่ดิฉันค่ะพ่อเฮ็ดหยังหั้นนะ
เฮ็ดหยังนี่ หึ
ขุดปูหวะ
เฮ็ดหยัง
บ่
ลาเฮ็ดหยัง
สู้ชีวิตขนาดตาตาหันหันหันไปเพิ่นเบิ่งดู เด็กบ้านนอกก็จะจั่งซี้ล่ะ เห็นบ่ส่งเสื้อเปื้อนก็ได้ สามารถเล่นตมได้ เล่นโคลนได้ ตม ตมก็คือโคลน เล่นโคลนได้ ลงไร่ลงนา ได้เบิดทุกอย่าง
ลิ้นสาวได้บ่
<laughs> เล่นสาวบ่เป็นส่ำนี้น่ะ เล่นได้เบิดทุกอย่างบ่คือเด็กในเมือง แข็งแรงอีกเด็กส่ำนี้ตาแข็งแรงบ่
บ่ได้ลิ้นยาติ
บ่
<laughs>
<laughs> ตาแข็งแรงบ่ฮะหือหืออืออือ
ปากกึกละ
<laughs> อ่ามาถ่าย มาถ่ายให้เบิ่งกุบกิบ เพราะว่าเริ่มต้นเดือนใหม่แล้ว แต่ว่ายังบ่มีคลิปลงจักคลิปเลย เอาตามตรงบ่ย้านบ่ผ่านกฎ ฝากกดไลก์กดแชร์ฝากกดติดตามให้สาวหล้าแหน่เด้อแบบ อยากให้มันฮอดหนึ่งพันคนติดตามแล้วก็สี่พันชั่วโมง อยากรู้ว่ากะอา มันจะเป็นจั่งใด ฝากเลยเด้อ ฝากกดติดตามแหน่เด้อ ไปเอามาเป็นไทยเด้ไทยเป็นไทยไทยไทยจังซั่นถ้าเราไปไฮถ้าเราไปไฮเอานี่ไทยละสิบบาท เดี๋ยวนี้ได้ซื้อละใดตั้งแต่กี้น่ะบ่ได้ซื้ออยากได้เท่าใดก็ไปเอาเบิดนี่แกบมันจะเป็นแนวนี้บ่ฮู้ว่าบ่ฮู้ว่าอยู่ฝั่งไทยเอาฮ้องแนวใดแต่อยู่ลาวจะฮ้องแกบ เศษ เศษของข้าวเปลือกข้าวเนาะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเปลือกข้าวนั่นล่ะ เดี๋ยวเราจะไปเอาไปปลูกอ่าผักบัวไปเอาไปส่ำนี้ก่อนเนาะเราจะเอาไปปลูกผักบัวกันเลยอ้าขออนุญาตข้าม
อือ
นี่บอนมาเบิ่งบอนนี่ที่จริงนะมาหันจะบ่ได้เป็นแนวนี้ได้นานพักนะแต่ว่างัวงัวมันมายำมื้อเช้านี่แหละ ก็เลยอ่ะเป็นแนวนี้ ก็ได้ ก็ได้ห้วยใหม่ มาสามใหม่ แกบเนี่ยได้ยินเขาเจ้าว่า เอ่อโหยหลาย หดน้ำยากแต่ว่าจะมันจะเฮ็ดให้น้ำซุ่มเก็บน้ำได้ดี โหยหน่อย เวลาเราหดน้ำมันก็จะ เอ่อ มันมันจะซึมไวแต่ว่ามันก็ระเหยไว <sighs> บ่รู้ว่าจะว่า บ่รู้ว่าจะว่าจะเว้าแนวใดดี โอ้หัวหน้าโฟร์แมนมา
ข้างหน้ามา
หัวหน้าโฟร์แมนมา
<laughs>
ก็จะโหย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 ไปให้มันเต็มกูละ ยังแถวนั้นก็ยังบ่มี
มันลงมันลงปลาหรอ
เอ้ย ตา เล่น เล่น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 เออแข็งแฮงแข็งแฮง อ่าแข็งแฮงไปไปไล่งัว
ไปดูแต่
งัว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 กินข้าวเพิ่นไปไปเด้ ไปไปไปเล่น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  เด้บักหลายยางมาเบิ่งเด้พุ่นพุ่นพุ่นงัวเฮานะ งัวสามโตสี่โตจากโตลองนับดู
วัน
อ่ะนับนับงัวให้สาวแคทเบิ่งว่ามันมีจากโต
ตั้งตัวเนี่ย
จากโตก็
ตั้งตัวเพื่อ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หก มีหกโต มาแม่ตา มาอะไรงัวนะ <laughs> เบิ่ง ตาบ่ออกมาตาลี่หันบ่มาหวะ เส้นดินต่อเด้อเส้นดินต่อไปเด้อ เฮ้ย หันหวะ บักโซกวะหัน โดย เอออยู่ไหนหั่นแหละมันบ่ไปหาบักหลาดอก โอ้คือฝนสิตกงัว ไปกินตะกร้าเพิ่น อยู่พูนอีเมียได้ไปจูงกับมันมา งัว ไม่ยัง โอ้ย โดย ออกมาออกมา แล่นออกไปไว้ เร็วๆ <laughs> จอบเบิ่งหมาน้อยก่อน จ้าเอ๋ จ้าเอ๋แล่นออกมาไว้ออกมาหาสาวไว้ แล่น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  แล่นเร็ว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  <laughs> แล่นออกไปละแล่นไปละ แล่นมาแล่นมา <laughs> มาลัดเอาหลานก่อนมาทางนี้ จ้าเอ๋ <laughs> ปุ่นนะโอ้ งัวบักอะไรเลย งัวตู้สุยหลายบ่
ยัน
ย่านหยัง บักลาย่านหยัง
ดินพูดหมายตาดู
ฮะ
ดินนะ
ดินนี่หยัง
ดินตานะ
ดินตาหันวะตาเสียมาขุดหยัง
นะ
บักลาบักลากระเล่นเข้าไปเอาแล้วไหม บักลาเล่นไปเอาไป แค่จะหาหาอยู่นี่ด้าตาลาหาอยู่นี่บักลาเล่นไปเอาด้า ไป หนึ่งสองสาม <laughs> หนึ่งสองสาม เร็ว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  ไปละ โอ้ยงัวไปกิน งัว ไปยำตะกร้าเพิ่นบ่ฮู้ว่าสิเสียหายหลายเท่าใด อีแม่ก็เลยไปได้ไปย้ายงัวอยู่พุ่น มามัดไว้ มามัดไว้อยู่พี่ เพื่อ เพื่อว่าบ่ให้มันไปถึงตะกร้าเพิ่นเพราะว่าตะกร้าเพิ่นหันมันยังบ่ได้เกิดเข้าเทื่อเพิ่นก็หาบานก้าสิเด ฮะมาแล้วหวะ ไสอยู่ไสบักลาไปเอาหยัง
เอาหินได้มา
เอาเอาดินมา เอามาให้หยังฮะ
ใช่ไงมันเบิด
ใช่เนี่ยมันเบิด เอาบักลาขุดอยู่นี่ก็ได้บักลาขุดเบิ่งกระปูดูมีกระมีกระปูบ่บักลาคือบ่ขุดเบิ่งนะเฮ้ย มาขุดเบิ่งกระปูดู นี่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  ตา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 
ด้วยด้วย
นี่หูนะตาตามาขุดหูนี่ไว้ นี่ นี่เด้เอ๊ะมา
ใช่
มามาขุดหูนี่ นี่ ขุดไว้ โอ้ โอ้ <laughs> โอ้ ตายหูหยังวะ หูหยัง
เอ้ย
ฮะ
น้ำ
อย่าลงไปได้ตกคลองได้ ตกคลองได้
บ่เป็นตาไปล่ามใกล้
ผู้ใดเล่นน้ำ สารภาพมาเดี๋ยวนี้ ฮะ โอ
อ๋อมีเสียมว่ะ
้ บักต้ามันเอาเสียมมาแต่ใส่บุ
เอ้ยมาให้ข่อยไปขุดกระปูดู
ต้าเอาเสียมให้บอดี้ไปขุดกระปูไว้ นี่มีหอยมีหอยนี่ได้หอยนะหอยนะ
เอาไปเกี่ยวมาเลย ตัวน้อยครับ
เอาไปให้บอดี้ขุดกระปูไว้เด้
อ่า โอเควาย <laughs> ฮ้อนบ่
ดึกเสียมไปได้
ฮ้อนบ่ ฮ้อนแมันบ่
ไปไปเข่าหุ่มไป ไปมาเร็วเร็วเร็ว ตาเขียวมา
บ่แม่นช่วงเดือนประมาณนี้เราไปขุดกระปูอยู่อั่นบ้านใดนะ
บ่ ตาเขียวมาไว้ ตามาเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย มาเร็ว
บ่ บ่ได้มีอัน อันนั้นเนาะ บ่ได้มีน้ำบาดาลก็ต้องได้ใส่อันนี้เอ้าตาไปเอาหยัง ฮะ
เอาน้ำมาใส่
เอาน้ำมาใส่ใส่
ใส่นี่
อยู่ใส่น้ำน่ะ โอ้เอามาเร็ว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  โอ้ บอกไปตักน้ำก็ไปตักได้ยอดเอาไปให้ตู้ซุยเดี๋ยวนี้ เร็วๆไปให้ตู้ซุยหดไว้ <laughs> เอาไว้เด้ เอาเข้าไปให้ตู้ซุยหดไว้ ว้าได้เรื่องอยู่นะ ตาย <laughs> เกือบเกือบล่มเกือบล่มตายแอะ
น้ำมาใส่แล้ว
นำมาใจเร็ว มาเขียวมา
เอาแยงได้น่ะ
ตามมาเร็วเร็ว
หัวซักกระเทียมด้วยน่ะ
ตามมาทางนี้
น้ำค่ะ
พุ่งมาทางนี้ เร็วเร็ว
อ่ากิ่งแห่ใส่เนี่ย
ข้ามมาข้ามมาข้ามมา โอเค มาหัวใจ เราไปไปหัวใจไปหัวมันก็สี่ขึ้นไปไป
เออพอมา โอ้ย ไม่เต้าแรงก็มาเด้อ ลุกไปเต้าเด้อ
เออ เออเออ มาดิ
ไอ้ขุดกระปู เมื่อไงที่ขุดกระปูได้ตัวบักใหญ่ๆนะเด็กตา
ไปอยู่ไว้นี่นะ
ไปสาย โอ้กูได้ไปแล้วตี้
ไม่ใช่ละ
ไปตลาดเสียงควัน อีป้าหลานเปียกเลย อ้าว กล้องใครแต่กล้องจับได้
เอาล่ะ
ว่าบ่ได้เห็ดฮะ นี่กระปูอ่ะ
ใช่ครับ
เอาไปตำใส่บักต้องซะมา
นี่ตัว
ได้กระปูแล้วตัวหนึ่งมา
มาหาต้าละเมื่อนะ
นี่กระปูนะ
ไปลอยน้ำปะ
ไปเลยล่าง
เออลอยน้ำลงนี่ดิ ย้องยืนดู
<laughs> นี่นี่นี่โบแมนข่อยเอาลงเด้อคนนี่เด้อที่ว่าจับหลานลง
ไปเมื่อไป
บ่อยากเมื่อเนี่ย
มา
บอกเลยว่าบ่อยากเมื่อ
อีหยังนะ
ฮะหอย
อีหยังนะเออ
บ่อยากเมื่อแน่นอน
โยนมาใส่คิดว่าแม่นอีหยังหอย เดี๋ยว
เอาตาย
เดี๋ยวหอยตัวนี้นะต้าต้าไปจับหอยตัวนี้ให้แด อีฟ้าน่ะอย่าให้น้องลงแม่ ตาขึ้นมาไว้
อ่ะบอ
อืมอีฟ้าหลานจะเหยียบหอยแหละ
ต้าขึ้นมาต้าสิเหยียบหอยโอโอกระปูสิหนีบตีน
เห็นบอกกระปูนี่
กระปูไม่ใช่หนีบทำนะ
โอ้ยบรรยากาศเย็นแน่ บรรยากาศเย็นแน่ว่ะแม่
ไป
ไป
ไปใส่
เมื่อ
เนี่ย
แม่กันมาแล้ว
<laughs> นี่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 คนขุดอีอย่าเอาไปใส่
ยังยัง
อย่างนะ
กระปู
ฮะ
กระปู
เอามาป้าเอามาป้ามันติดใส่
ขุดแล้วต้องถมคืนด้วยจ้ะ
เอากระปูสิหนีบ
ดิกระปูออก ดิกระปูออก
เอาเอามันสิหนีบ ไปเมื่อไป
จับต้องจับสิ
เมื่อก่อนแล้วจึงมาใหม่แล้ว
จับกระปูวะเนี่ย
จังบ่ดีอืม
จึงมาใหม่
เย้ได้สองตัว เอาไปทอดกระแซ่บไปนี่
โอ้
แซ่บ
พี่ใส่มาบอกหูปูดูว่าหูปู
โอ้ มีหูหูเนี่ย
ใส่หูปูนะ นี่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 
จะมีหอยหอยตีน
นี่ ใส่หอยตีนปู หูหูปูแท้ที่บ่เป็นหูนั่นติ
เมน หัวปู
มือ
เบิ่งวิธีขุดปู
มือเขาจึงมาหาตัวสุยไป ฟ้าลมฝนตก
ในรูปูมันเป็นรู
เออ
อันนี้เปิดเลยเว้ยไปเมื่อไป
ยัง
อืม
เดี๋ยว
กระปู
ค่อยจะไปดัก ไปดักงูมันละ
กระปูกระปู โอ้ตอนนี้ตัวบักใหญ่อ้าวระวัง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 งับงาม เย้ ได้ตัวหนึ่งแล้ว
แซ่บเด้การมันน่ะ
เดี๋ยวไปเอา
อ๋อมีอีกมีอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคู่ก่อนเอาคู่ก่อนเอาคู่ก่อน คู่มาใส่กับปูก่อน อ่ะ
นี่ตัวนึง
อ๋อตัวที่เราได้ตัวเมื่อกี้นะเอ๊ะเสร็จละตัวแดงๆ
เนี่ย เอออันนี้จะแซ่บอันนี้นะจะเป็นจะเป็นปูอ่อนๆ
ใส่ อ๋อปูแป้ง
อืม
วิถีบ้านนอกของเรา ไปอ่ะ ปูเอาไปป่นกระแซบเอาไปแก้วกระแซบ <laughs> ปูธรรมชาติบ่มีสารเคมีบ่มีสารเจือปนอย่างทั้งสิ้น
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยติปู
บ่ได้ใส่ปุ๋ย
มันจะได้ของ
โอ้ดิเดี๋ยวข่อยจะเมื่อนั่นก่อนเด้อ
หืม
เดี๋ยวข่อยจะเมื่อปิดห้านก่อนเด้อ
ที่ท่านเหียง
เออบ่แม่นเมื่อเบิ่งห้านไม่เหมยเด้อมันลมอ่ะ ตอนนี้แบบลมแบบลมคือฝนสิตกแห้งนะแต่ว่าป่าน้องเฝ้าห้านคนเดียวอ่ะ แล้วเจ้าขุดปูทาเด้อเอาบ่
อืมอืม
แล้วเจ้าจึงเข้าเมื่อก็ได้
อืม
ทุกคนมาฮอดตอนนี้นะสาวหล้าน่ะจะได้กลับไปอ่าเฝ้าฮ้านช่วยน้องก่อนเนาะเพราะว่าป้าน้องหั้นป้าน้องหั้นอยู่ฮ้านแล้วก็เฝ้าฮ้านคนเดียวซี้นะแล้วตอนนี้มันก็รู้สึกว่าเดะมันลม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 แรงแหละตอนนี้น่ะลมแรงหลายเดี๋ยวสาวหล้าจะกลับเมือก่อนบ๊ายบายเด้อทุกคนเด้อโอกาสหน้าเดี๋ยวสาวหล้าจะมาถ่ายคลิปให้เบิ่งบ่ฮู้ว่าจะไปไสเดี๋ยวทุกคนอ่าติดตามสาวหล้าแหน่เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้สาวหล้าแหน่ฝากเป็นกำลังใจให้หัวใจดวงน้อยๆคนละดวงสองดวงพอมีแฮงพอให้สาวหล้ามีแฮงเฮ็ดคลิปต่อไปขอขอบใจทุกคนเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ขอขอบใจทุกคนที่ให้กำลังใจกันตั้งแต่เริ่มเริ่มเฮ็ดคลิปแล้วก็เริ่มเลิกจนสาวหล้าพอดีน่าจะเกือบจะฮอดสองเดือนแล้วแหละที่สาวหล้าเฮ็ดคลิปแต่เห็นแบบอ่าบางคนหั้นนะแบบเป็นกำลังใจให้สาวหล้าตั้งแต่เริ่มแรกเลยเดะจนครบสองเดือนเพิ่นก็ยังคอยส่งกำลังใจคอมเมนต์เป็นกำลังใจหยังซี้นะขอบใจหลายๆเด้อทุกคนบ๊ายบาย